เออมันตกแต่ล้นบ่อน
เอ้าตื่นเช้ามาจังเห็ด
บ่เอออืมจะว่าน้ำเขานี่มันมาจักคือบ่ลุกบัดนี้
มันล่าว่ะคือบ่เห็นมันลุก
อึ๊บได้จากมือก็
หาก็ได้สองมื้อนี้เลยนี่
โอ้เอายะมันลอยมันเมื่อยเติบได้อันนี้นะเพลียเติบ
เนี่ยมันลอยบ่วีด
มันหอยมันเรือใส่จำหันจนเกลี้ยงยันตกแต่ล้นเติบ
อ่า
จนเกลี้ยงเบิดเลย
เที่ยงเลย เขาพอแห้งแล้วควรสิปืนนี่ได้
เขายังมันตายก่อนฮัน
เอายาพวกนั้นดีวัดดีวิทเนี่ยมันกินจะว่านั่นมาจ้ะ
เอานั่นน่ะเนาะ
เอ้ามันน้ำก็
เอออ่าก็ได้
น้ำเข้าท้อง
แม่นครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอ่ามาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเลยอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาทางอันเฮือนแม่จรนะครับสิมาอ่าให้ทางพวกป้าวันทาเพิ่นดูดน้ำเพื่อแปลงดูดน้ำบางห้องน้ำเพิ่นออกนะเพื่อแปลงเพื่อเฮาสิซื้อท่อมาลงเนาะพี่น้องเนาะสั่งท่อมาลงเพราะว่ามื้อเช้านี่เพิ่นว่างัวงัวเพิ่นตกพี่น้องเนาะงัวน้อยเพิ่นตกขึ้นบ่ได้เกือบตายพี่น้องเนาะอืมแต่พี่น้องเอ้ยงัวน้อยเพิ่นได้ไม้แล้วมันแล่นมาตกตอนคืนบ่ตกตอนใดพี่น้องเดี๋ยวเวียงสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือว่าน้ำเต็มแพร่อยู่พี่น้องเอ้ยมันซึมงัวน้อยเพิ่นตกนี่เพิ่นว่าอ่าขี่จนพูพี่น้องเนาะมันขี่เรือขึ้นจนเกลี้ยงพี่น้องมันอยากขึ้นมันตกลงนี่บัดนี้แหละมีแต่จะให้เพิ่นดูดออกดูดออกแล้วบ่เวียงสิไปอ่าสั่งท่อมาให้เพิ่นเอามาลงเอาท่อมาลงดูดออกแล้วแป้งเพราะว่าตอนนั้นมันเจือนนะพี่น้องมันเจือนมันนั่นอันนั้นลงสิให้เพิ่นแป้งน่ะเพื่อสิเอาอันท่อมาลงแล้วก็มาปิดไว้อ่ายันมีแนวตกอีกเนาะพี่น้องเนาะอ่างัวเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเวียงสิไปอันถามเมืองเพิ่นก่อนมันตกแต่โดนบ่จนลุกบ่ได้เนาะงัวน้อยเพิ่น น้องตูชัย นั่งตัดคลิป สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย วานนี้ก็มาบ่วานนี่
มา
มันได้คลิปคลิปหนึ่งเนาะ
เช้า แม่นทันตอนที่เจ้าออกไปหั้นแหละ
เนี่ย อ๋อพอดีก็เอาลุงแก้วเมื่อก่อนเนาะ
โดย
<laughs>
แต่ก็บ่ได้เข้ามาเลย
โดยโดย แม่จอนมีแต่แม่จอนก็ นั่นพี่น้องเอ้ย จากในไรเราก็เดียวนี่ บอกคอย นั่นปันใด มีแต่พยายามบอกเพิ่นทำความสะอาด
โดย
ทาง เอฟ ซี ก็ว่าให้หลายอยู่เพิ่นบ่ทำความสะอาดว่ะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งงัวน้อยเพิ่นตกน้ำมื้อเช้านี่
โอ้
เกือบตายแล้วอ่ะ ลุกบ่ได้เลยบ่
จักแล้ว
เออมันตกแต่ล้นบ่น
เอ้าตื่นเช้ามาจังเห็ด
บ่ เออ อืม จะว่าน้ำเขานี่มันมาจัก คือบ่ทุกบัด
มันล่าว่ะคือบ่ให้มันลุก
ได้จากมือก็
ฮักก็ได้สองมื้อนี้เลยนี่
โอ้ เอายะ มันลอยมันเมื่อยเติบได้อันนี้นะ เพียเติบ
เนี่ยมันลอยบ่วิด
มันหอยมันเรือใส่จำหันจนเกลี้ยงยันตกแต่ล้นเติบ
อ่า
จนเกลี้ยงเบิดเลย
เที่ยงเลย เขาพอแห้งแล้วควรสิปืนนี่ได้
มันยังมันตายก่อนฮัน
หัก
เอายา พวกนั้นดีวัดดีวิทเนี่ยมันกินจะว่านั่นมาจ้ะ
เอานั่นเนาะ
เอ้ามันน้ำ
เอออ่าก็ได้
น้ำเข้าท้อง
แม่น อ๋อ น้ำขาวทอง มันนะ
มันจนผสมน้ำนมเลยนะ
เพราะนั้นโตจากไปใกล้แล้วฉันน่ะเพราะแห้งโตแห้งเต็กกว่างูน้อยอีกลอยบ่เป็น จะไปใกล้เด้ออย่าไปใกล้ได้ ให้เพิ่นดูดน้ำออกให้แป้งเดี๋ยวสิเอาท่อมาลงมาปิดไว้ซะ พอมันเจือนลงมือน่ะเนาะ
แม่ เพิ่งจะโดนเติบได้ตกนี่เลย เพิ่งเติบได้นี่ มันก็จุดนั้นหมดเนาะ
จนเกลี้ยงเบิดมันก็ตะพังนะมันบืนขึ้นนั่นล้นเติบ
เที่ยง โดนอะไร แต่ว่าต่างจากเนาะ
บ่ตั้งก็ได้ได้อันนี้นะ กองเอาก็ได้ เอานะเอาเงินเอาโท
เอา
เฮ็ดเฮ็ดให้น้ำเข้าได้เจ้าก็เอาทางนี้ลง
เนาะ
แม่น
เอานั่นเนาะ
บ่ใส่จักก็ได้
ให้มันคอยไล่ปล่อยลงแล้วเนาะ
แม่นแม่น เอานะเอาจุ่มลงให้มันเต็มก่อนน้ำท่อนะ
อัดเนาะอัดเปลี่ยนจากอัด
แม่น จุ่มลงให้น้ำเต็มแล้วก็กองออกเลยกองออกให้หน้าเลย
แบบว่าขนาดมันบ่หลายแน่นี่ครับคันเรือขึ้นมาทางนี้มันขึ้นได้ได้นี่ทางนั้นมันสูง
มันมันบ่ได้มาเลยทางนี้นะมัน
มันบ่ได้มามันไป
มันบืนขึ้นแต่ทางนั้น
วืนขึ้นทางเดียว
แม่มันจะผูกไว้ใช่ใช่
ตารางเฮือนฝนตกเด้
โอ้
ตอนช่วงฝนตกมัน ยังอันนั้นอยู่ได
ให้ลงให้มันเต็มรถ เอาน้ำเขามันเต็มหยิกมันเต็มเนี่ย จะเอามาปล่อยน้ำออก เออ เอาน้ำออกแล้วมันก็ไหลไปเลยบัด
โอ้ยพอสับ
เนาะ
พอฉันเอ้ย พอยาวโอเคเลย อันนี้เนาะ
ต้องหาแนวคัดทางนั้นไว้นะเออฮะ เออ
เนาะ
เออ
<laughs>
<laughs>
บ่เด้ ต้องเป็นต้องเป็น
ทำไม เด้ออกเลยเด้ฮะ ออกเบิด จนเท่ามันยังหน่อยพุ่นนั้นมันจังสีนะ
ตักเอามันหน่อยก็ได้
แม่ แปลง
แม่มันห้องอ๋ออะไร มันเป็นหน้ามาทางนี้
ว่า
ช่องหาทางเด็กเพิ่น
เจ้าว่ามันมาห้อยห้อยนี่เบิ่งห้อยจังมาแต่ผลตกพุ่นมาจาก ห้อยนี่
เนี่ยช่วงฝนตกเนาะ
แม่น
ฉันแม่นอยู่แล้ว
เบิ่งห้อยมันอย่าไปใกล้ได้ตกเลย
มันออกมาอ้าย ผู้เจ้าบ่ได้เอาใจใส่แล้วเจ้าก็ได้ ว่ามันไกลซำนี้เลย
เนาะมันตันมันดุดนะน้ำกลับคืนนะ
อ้าว
ตันมาจาก
บ่ได้ บ่ตัน เออน้อยได้น้อยได้
<laughs>
ได้ไปใช้
เก่าเขาก็เคยกองอยู่นะกองน้ำมาให้นาน
เออ
มีแต่เสียมมาแล้วมาใส่ บ่จักบ่รู้กะ แต่มันบ่เบิดคักช้ำจักนั่นแหละ มันบ่แล่นขึ้นมาแล้ว มันบ่ขึ้นมา นอกจากแบบ เจ้า
หาแนวอัดเนาะ
แม่น หาอัด
หายางมาอัดอัด อัดแล้วก็หาน้ำเต็มเลยบ่ สองคนคนใดนี่เด้
อืม ผู้หนึ่งอันนั้นเนาะ
อ่า
เฮ้ยเฮาว่าจันเปียก
แม่น
<laughs> เมื่อกี้นี่คือว่าอะไรเอาอยู่ มันคือไปอะไร บ่บ่เอาเอาลงไปชั้นก็ได้ นี่ เอาเอาทอเออเหยียบเหยียบไปชั้นนะเอาทอลงไปตามนั่นแหละเจ้ามาย่อแต่ทางนี้มันน่ะยะ ย่อแต่ทางอยู่ทางนี่
เนาะ
แม่น ทางนั้นน่ะปล่อยเลยทางไหนาน่ะ จะปล่อยทางนี้ลงแหละ
คอยยู่ลงยู่ลงเนาะ
อืม
เฮ้ย
เออ เดไปรถ อืม
เอาแบบนี้เนาะ
แม่น เจ้ามีแต่เจ้ามาหายทางนี้บัด หายทางนี้ลงไป
มันต้องลง นี่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่เริ่มเข้าแล้วนี่ครับ
เข้าบ่
เข้าแล้วนี่
อ่า เออ มันเข้าเต็มท่อเต็มท่อ อ่า ได้ลวด อ่า
คอยปอนลงบ่นี่
เออ ได้เอาเด้ อันนี้นั่นลักลุงแก้วเรามาซักบ่
แม่
ว่าเป็นสลบลงที่
แม่
ห้องน้ำเฮ็ดอยู่นอกบัดนี้เนาะ ขนาดนี้บ่เพิ่นมาวัด
แม่แล้ว
อืม จักเม็ดอันความกว้างความนี่มัน
จักเม็ดจักเม็ดเด้อ
บ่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 ได้กินทองกินเหล็กมันมันสัก มันได้คือ
เราส่งรายการให้เฮาได้เฮายังบ่ได้ไปซื้อ
โดย
นี่ติไปซื้ออันพวก
หรือว่าแบบนี้จักบ่ดีเนาะบ่เวียง
ทางใด
เอาติดกับตัวผานี่แหล้วเนาะ ขึ้นมันบ่ดีบ่หรือว่าแนวใด หรือเอาผู้เดียวแนวนี้บ่
เจ้าอยากได้แบบไรซะ
บ่ฮู้คือกันแหละ
อันนี้อันนี้ มาเราเช็ดประตูออกมาทางนี้บ่
แม่น
อ๋อประตูออกมาทางพี่เป็นทางของครัว
แม่น
โถลงพุ่น
ตอนนี้นั่นน่ะพอดีมันว่างๆแล้วน้อยเดียวหนึ่งเนาะ จะว่าได้ฉันบ่ถือคือของข่อยว่าบ่ ทางนี้เฮ็ดทางย่างซะดีกว่าเนาะ
แม่นแม่น
ออกทางนี้เนาะ
แม่น
ทางนี้มันไปทางไหนก็บ่ได้เด้ออันตันมันนี่แหละแม่นได้อยู่ดอกทางใดก็ได้ หักคือว่า เอาเอากว้างทางนั้นซะดีกว่าเนาะ
ถ้าว่าเจอตรงที่เราต้องยับตัวนี้ออกมานี้
เออ
ยับมานี้ แต่ทางนั้นยับยับเข้ามาให้พี่อีก บ่ให้มันอันนั้นนะคำว่าเจ้ามักแบบว่าเสียก
เอาขึ้นนี่
นะ แม่น บัดสมมุติว่า คำคือเราเฮ็ดนี่ก็ถือคือกันสมมุติว่าทางพุ่นเจ้ากอกอปิด อ่าต่อไป
ประตูอยู่นี่บ่
เจ้ากอปิดนี่ห้องครัวเจ้าอยู่พี่นี่ประตูเจ้าออกพี่
ถูกต้อง
ตัวนั้นน่ะบ่ได้มีทางออก
บ่มี
อ่าสมมุติเจ้ากอปิดนี่ต้องย้อนต้องย้อนตัวนี้น่ะเข้าไปคุ้งพุ้นแต่บ่จง
ข้อยก็ว่า
อ่า
เอาแบบว่า มาติดกับตัวนี้เลยเนาะ
แม่นแม่น
ตัวนี้เขาก็ติดตัวนี้ตัวนี้เขาก็เนี่ยหนเข้ามานี้
แม่นแม่น
เออ ก็สิเขาสิมุ่งมาในนี้ก็มุ่งได้
แม่นต้องต้องมุงไปสิ
สิมุ่ง เออ
ถ้าว่าเจ้าจงที่จงไปสิแล้วก็บ่ได้จงมาสิอีกมันก็เฮ็ดพอเป็นแรกๆก็เฮ็ดหยังบ่ได้อยู่ฮะ
บ่ได้นะค่อยค่อยคิดอยู่ได้
แม่น แม่น
แต่เจ้าว่าว่าให้เอาติดพาตัวนั้นโลด
โดย
แล้วเฮาหนตัวนี้เข้ามา
โดย
แล้วตัวนี้มันมีทางไปตัวนี้
โดย
ทางนั้นมันตันให้หน้าเขาได้ทางนั้น
โดย
ก็หันหน่อยเดียว
แม่นแม่น
เขาว่า
ตัวนี้ก็แม่นตั้งขึ้นตัวพุ่นเลย
แม่ ตั้งหันคือหันเลยโลด
อืม
เอาประตูทางนี้ก็ได้
โดย
เอาก็หนตัวนี้เข้ามานี่เนาะ
แม่น
แม่นถูกต้อง
ประตูน่ะเฮ็ดของเบื้องนี่ก็ได้เพราะว่าต่อไปเจ้าเฮ็ดของครัวเจ้าเฮ็ดลงมาพี่
แม่น แม่นแหละเอาแบบนั้นแหละ
อืม ตัวนั้นในไรคำเจ้าเช็ดของนอนเจ้าก็ก่อขึ้นไปคุงอยู่แล้ว
ถูกต้อง บ่ไหลเลย
ฮะ
บ่ไหลเลย
หยุดบ่
มันชันบ่ เออไหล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 บ่แห้ง
เอ้ยมันคือปีน้ำบ่
ฉันน่ะแม่นได้กินต้มงัวน้อย
โอ้ยได้ต้มมะลิ
แต่ให้เนาะ เพราะคำน้ำน้อยกูนี่นี่เฮายัน
ต้มแท้
ต้มแท้อันนี้ยังว่ามันยังพอคอมันยังอิงได้เด้อนี่
เออคอมันเฮ็ดอะไรเนี่ย
เออ
มาเห็นน้ำติงอยู่นวลนวลนวลมันยังตัวเองวะ ปัดเบิ่งคักโอ้ยแม่นงัวน้อยกูได้
<laughs> โอ้มันสิกินน้ำได้เติบฮะ มีแต่หายาแน่มันกินน้ำยามันเป็นหวัด
นะ
น้ำทองมันจะอืด
อืม เออเนาะ
แล้วก็เริ่มแห้งฮะบ่ได้ลงมื้ออื่นบ่
ต้องท่อนี่บ่
โดย
พังเบิ่งว่าเขาสิมาส่งเฮาตอนใดเดี๋ยวเฮาสั่งมื้อนี้แหละ
เออ
เฮาสิ
บ่คันมันไวก็ คันบ่ทันใจก็จูบออกเท่านั้นแหละคันมาตอนนี้ ยังบ่ทันแห้ง
อืม เดี๋ยวสั่งเบิ่งคำเขาสิมาก็เขาสิให้คำตอบ
เย้ เย้ เย้
ถ้าก็โยก
ขึ้นเบิ่งกันเจ้าก็คิดเบิ่งนะแต่ว่าอย่าเฮ็ดถ้าจะเฮ็ดแบบสั้นปิ้นออกมาพี่ก็ ตัวนั้นก็ได้หักจงข้างไว้ก็ไล่ย่างไปพุ่นไล่คือเก่า ว่านั่น
แต่ก็กล้วย
เดี๋ยวแต่ว่ากัน
ปมก็เชียปมแต่ก็คุดกล้วย เฮ้ยค่ะมัน แค่อย่ามาเห็น
เอาจงอยู่พี่ซะบ่เวียง
หึ
เอาอยู่นอกจ้ะ
เลย
อันนี้เอาติดลิ้นโลด
อืม
เพราะว่าดีกว่านะ
เออไปติดเฮือนเลยเนาะ
แม่
ที่เฮือนประตูนี่เจ้าประตูนี่เจ้าสิออกมาพังนี้บ่
เออเอาของนี้
อ๋อ
ถ้าเอาเขาเอาติดฟ้านี่ มันก็อยู่ระยะยานนี้เนาะ
เลย
อาจจะมันนั่งได้
อืม
มันก็กว้างหลายเติบแล้วได้แม่นบ่
แม่นแม่น
อืม คันไปเอาปลั๊กทางกลางนี่ทางนี้ก็ไปบ่ได้กระเทิน ตอนนี้ก็ไปได้อยู่ตอนนี้แคบ
เลย
ให้มันอยู่ในระยะยานเดียวนี่
อืม
ยางมานี่ใครแน่
เลย อันนี้เพิ่นมาปักหลักให้เบิ่งซื่อเนาะ
โดย พูดว่าตูดเข้ามานี่เนาะ ทำนี่เนาะ
เลย
มันก็พื้นที่ก็หลายเติบเลยเด้ ตัวเราเที่ยวทางนี้ก็ได้
อืม
แต่คนตีไพ่ว่า
แต่ว่าหลังมันสิสลบลงไปซั่น
โดย
เอาแบบนั้นก็ได้สิเป็นหยัง
นี่ ที่คันต่อตัว
ถ้าเขาคิดผู้เดียวนะ เขาปักไว้ให้เล่าของเขา <laughs> นี่แหละ เดี๋ยวเราโอ้ยเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้
อืม
ใน เขาก็ เขาก็หลับเลย
ไปเล่นคอนตีเพิ่นได้ลูกเอ้ย
ได้เล่นคนตีเพิ่นนั่นน่ะ
เพิ่นปะหันได้
แต่ว่า บ่ได้อันเฮ็ดอยู่พุ่นเฮ็ดอยู่นอกเนาะห้องน้ำเนาะเฮ็ดอยู่นอกแต่ว่า อ่าคือว่าเลือกว่าสิเอาประตูออกทางใดซื่อ
โดย
อืม ว่าต่อไปในอนาคตสมมุติว่าเราได้เฮ็ดห้องครัวเรามาก่อออกห้องนี้
แม่น
เราลงห้องครัวได้จังได้ไปเข้าห้องน้ำ
โดย
ตัวนั้นสิเฮ็ดเป็นห้องนอนเนาะ
แม่น
ห้องนอนก็สิมีอยู่สามห้องคำว่าเฮ็ดห้องนอนเนาะ
โดย
มาทางนี้เฮ็ดเป็นหน้าบ้านโซนหน้าบ้าน อืม อืมอืม เขาย่านมันบ่บกหรอกเฮากองเอาแบบนี้
บ่บกก็ดูดเท่านั้นแหละ
อืม
จูบ
จักมาตะ
พระเอาโลดสบาย
ฮะไล่จะเล่นจะเล่นจะได้
มันหลายคอยเนาะ
ไล่คอได้
ตักลงตักลงเอาขู่ตักเอาขู่ตักค่ะ
หมอชายนี่ อัน หมอชายยาวมันมาก็ เฮาชมจกมาขุดบางหันลงไปก็บกลงไปหน่อยนึง
เออบกหน่อยนึง
เออเอาจักกันแหละมาตั้งแค่ด้วย มันจังนะมันจังไวเพื่อเจ้าจะเอาขี้ต้มต้มมันโยดขึ้นลง อ่าแปลงไว้นั่นคือเขาไล่มาส่งท่อประแดงก็ใช่เขาเอาท่อลงเลย
เอาจักมันกระดูดขึ้นลงมันนะมันฟู
แล้วโห
มันบ่พูหรอกคำน้ำเข้า มันบ่พูน้ำเข้ามันบ่พู
เข้าพ่อแม่
เอาคือว่าว่าจะจักน่ะรับบ่ให้บ่
เอ้าว่ามันบ่เวียงกองก็ทุกสิได้แล้ว
เออคิดว่ากองช่องจะได้นะ
หาเหี่ยวออก
เออหากระเหี่ยวออกโอ้น้ำออกลายเด้เหี่ยวเรากะ
เออ
เออชื่อให้เราเจ้าบุญรอดได้เด้นี่
เจ้าแม่บุญรอดเนาะ
เออ
มัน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 จะบุลุกเลย
มันเหงาเลย
เอออย่ามันแหละป้ามันแหละ
เห็นตากแดดอยู่นี่แล้ว เบิ่งนี่คงสิไปก็แต่พ้นตกพุ่นอันนี้นะ
ย่านก็สู้พวกคนผูกเลยถ้าตอนนึงกินน้ำใจ
เพราะว่า เห็นห้อยมันน้ำหัน
โอ้ยแม่พระเจ้าบ่ได้ลงไปเบิ่งมันเลย
พ้น เห็นห้อยมันน้ำหันจนมันอันนั้น <laughs> พี่น้องเลยเนาะหัวน้อยตกขุมห้องน้ำมันไปโทรสั่งท่อก่อนจักหน่อยนี่ให้ท่อมาลงแล้วก็ ยังสิได้อันปิดไว้ คณะแมนอันนั้นมาเวียงเองก็ได้ อ้ายเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้กับผมมีอย่างไรก็จะได้ขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ได้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุสุคนเด้อเนาะ